สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
เอ๊ะวันนี้เป็นธีมอะไรครับผม
วันนี้นะคะ สัตว์โลกนะรอ
12 สัตว์ 12 ราศีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ
ต้องถามไหมคะว่าแต่ละคนเป็นสัตว์อะไร
เริ่มจากตัวเลย
ตัวเฮียตัวเฮียหนึ่งตัวเฮีย
เขาไม่ใช่เสือ
เสือ
เสือดาว
เสือดาว
เสือดาวเสือดาวกินปลา
โง่กินปลาเยอะๆจะได้ฉลาด
อันนี้นก
นก
นกอะไรคะ
นกเสือก
นก
นกเงือก
นกแสก
อันนี้ม้าลาย
ม้าลาย
เอาม้าลาย ลูกเดินได้ยัง
อ๋อตอนนี้วิ่งแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย ระวังนะ
ทำไมครับ
ตำรวจเขากวดขันนะ
ทำไมอ่ะไม่ใช่วิ่งราวอะ
อันนี้อะไร
ผมแต่งเป็นมังกรครับ
ไม่เชื่อชาวคุณผู้ชมบอกว่าไม่เชื่อว่ามีมังกร
เมื่อกี้พี่ประจักษ์เขาเทรนท่ามังกรมาให้แล้ว
ท่าไหน
มังกรมังกร
ไป
จังหวะเนี่ยอันนี้คือใหญ่
พี่เก่ง
เสือครับแล้วเสือคู่ด้วย
เสือ
นี่
ขอ
สวยนะสวยนะ
คุณสมบัติของแบบ
นี่คือด้าน
คู่เหรอครับจริงๆเสือคู่เขาจะไว้เรื่องคงกระพันไว้ด้านหลังครับ
ข้างหลังสักอย่างอื่นไว้เปล่ามัน
ก็มีด้วย
เห็นไหมมันเต็มแล้ว
โอ้นี่เสือตัวนี้ชอบ
มี
ท่าไหมมีท่าไหม
พี่จะแกล้งเป็นเหยื่อก็ได้เดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงซีนเธอ
ออกล่าเหยื่อ
อ่ะอันนี้นี่มีม้าลายอ่ะไปม้าลายไม่ได้อยากทำเลยนะลูกเมียก็มีแล้ว
แต่เดินออกมาเลย
เขาผลัก
ไม่เป็นไรพี่ทำเอง
เขาจะเอาม้าลายไม่ได้จะเอานก
หนึ่งสองสามไปกระโดดกัดเลยแล้ว
อะไรเนี่ย
ไม่หนียอม
ดีเอาไปเสือตัวนี้ไป
โทษนะครับอันนี้คือถ้าตายแล้วใช่ไหม
เอาเป็นเดี๋ยวให้น้องมาเดี๋ยวให้น้องมาเดี๋ยวน้องเตรียมตัวขยุ่ม
กัดคอ
กัดคอกัดคอ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
เอาจริงเปล่ากัดคอ
บอกเมียก่อนนะการแสดง
ไม่ต้องไปบอกไม่ต้องไปบอกเขาไม่ได้ดู
การแสดง
ตอนนี้เขาอยู่กับผัวอย่าไปเครียดไม่รู้ตัวเดี๋ยวกัดคอไป
กลับไปที่เดิมค่ะเอา
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่อันนี้คือ
โทษนะคะ
สภาพอ่ะ
เรามาเช็คดวงกันค่ะเปิดศึกข้อที่ 1
ราศีใดในช่วงนี้พลิกฟื้นคืนชีพ
ราศี
ราศี
ราศีเมษทำไมต้องเมษ
เพราะว่าเขาบอกว่าในรอบ 12 ปีเนี่ยราศีปีนี้ราศีเมษกับราศีพฤษภ2อันที่ดวงจะกลับมาพลิกคืนชีพคือจากร้ายมาเป็นดีมากๆ
ทำไมเรารู้เรื่องนี้
เราก็
ศึกษา
เราติดตาม
เราชอบเรื่องพวกนี้
ดูทุกวันเลย
แล้วเรารู้สึกว่ามันเฮ้ยชีวิตเรามันมีอะไรพลิกฟื้นแบบมีอะไรดีขึ้นไหม
ได้มีโอกาสแบบเหมือนจะเริ่มทำธุรกิจบางอย่าง ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นจังหวะดีที่เราอาจจะได้คืนชีพขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับวงการบันเทิง
อาจจะไม่ได้เกี่ยว
ซึ่งอาจจะเป็นธุรกิจอีกแขนงหนึ่งของเรา
ใช่
ก็มีโชคอะไรเข้ามา
แบบว่า
อันนี้ของเรามันไปอยู่แล้ว
ใช่ครับผมขอบคุณครับ
มาที่อแมนด้าตอบว่า
ราศีมีนทำไมต้องมีน
เพราะว่าช่วงนี้เขากำลังกลับมาประกวดนางงามไงคะ
เขาก็หากินกับการประกวดนางงามของเขาเนี่ยแหละครับ
เป็นเหมือนการ comeback ปีที่แล้วเขา cover เป็นอแมนด้านะ
ใช่ cover เป็นอแมนด้า
แล้วเป็นยังไงคะเหมือนนะแบบว่าเวลาดูเขา cover เป็นเราแล้วเรารู้สึกยังไง
พูดตรงๆแยกไม่ออก
แยกไม่ออกเลยว่าคนไหนบุ๊กโกะคนไหนอแมนด้า
งงเลย
แล้วอยู่เขาสวยขึ้นสวยขึ้น
โอ้เขาสวย
เอ๊ะละครจบยัง
มีเรื่องใหม่ค่ะลมเล่นไฟเอ้ยเล่นกับพี่ยูโรด้วย
อ๋อเหรอเล่นด้วยกัน
ใช่
อ๋อเรื่องใหม่ชื่อเรื่องว่า
ลมเล่นไฟ
ลมเล่นไฟ
แต่ฝากติดตามด้วยนะพี่เชอรี่ไม่ได้เล่นละครมา 8 ปีอันนี้เป็นแบบเรื่องแรกที่เขารับ
นี่ติดตามเป็นพี่บุ๊ก
คุณเป็นยังไงบ้างคะหลังจากครั้งที่แล้วที่คุณมารายการศึก 12 ราศีคุณบอกว่าแบบรู้สึกมีไฟขึ้นมาตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
ตอนนี้ผมฟื้นมาจากภวังค์แล้วหน้าตาสดใสไหม
ดูดี
ดีนะ
ดูดี
ดี
ดูดี
ดีป่ะ
ดีขึ้น
ตอบว่า
ตอบอะไรตอบ
ราศี
ราศี
ราศีกันทำไมต้องกัน
คือเพราะว่าช่วงนี้แกทำธุรกิจเยอะ
ใช่เอามาจากใครคะ
เอามาจากพี่ แกทำผมเห็นแกทำธุรกิจเยอะแล้วก็ไปได้ดี
พี่ปุ้ยนะ
แล้วแกทำประกอบการหลายอย่างทั้งสุจริตบ้างไม่สุจริต
สุจริตหมดค่ะหนู
สุจริตหมดเนี่ยแหละเป็นช่วงเวลาที่แกมา
ตอบพี่ปุ้ย
ใช่
โอเคมาถึงน้องบุ๊กโกะ
ตอบว่า
ราศีกันทำไมต้องกัน
แม่ปุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญกับบุ๊กโกะบ่อยๆชอบชวนกันไปทำบุญมากๆคือแล้วเวลาที่มีราศีที่จะต้องคู่กันไม่ว่าจะเรื่องดีไม่ดีเนี่ยจะเป็นราศีกันคู่กับราศีมีนตลอดล่าสุดเขาบอกว่าให้กันกับมีนเนี่ยไปทำบุญร่วมกันแล้วจะดีมากเพราะเอิญบุ๊กโกะกับผู้จัดการอ่ะผู้จัดการก็ราศีกันบุ๊กโกะก็ราศีมีนเขาเป็นคนที่มอบพลังบวกให้กับบุ๊กโกะตลอดเวลาที่เราเครียดเรื่องอะไรบางอย่างเงี้ยแม่เขาจะรู้จะสังเกตแล้วเขาก็จะเป็นคนที่คอยแนะนำให้แบบว่าเราเนี่ยได้แบบมีพลังใจในการทำงานต่อไปแล้วเขาทำธุรกิจเยอะมากแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเวลาเขาคุยอะไรเนี่ยธุรกิจเขาเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมเขาก็ทำด้วยนะแล้วก็มีธุรกิจอาหารเสริมเขาไปได้ดีบุ๊กบอกว่าปีนี้เป็นปีอีกหนึ่งปีที่แม่ปุ้ยเนี่ยจะ comeback กลับมาแบบเต็มรูปแบบแน่นอน
คุณพ่อค่ะคุณพ่อดิวตอบว่า
ราศีกรกฎครับกรกฎทำไมต้องกรกฎ
โอ้โห
นี่ไง เป็นไงทำไมถึงตอบมันครับ
เฮ้ย
อย่างที่เราออก
ปั้นจันให้เกียรติ
ไม่ต้องหรอกเขาอย่างนั้นไม่ต้องให้เกียรติหรอก
นิวตั้งแต่เรียกไอ้ลิงแล้วก็ไม่ได้ถือสาอะไร
ผมพูดตอนไหน
ใช่
ไอ้ลิงเอ้ย ก็
เป็นพี่ปั้นจัน
มีช่วงหนึ่งเขาหายไปจากหน้าจอหลายๆคนก็เห็นอยู่ว่าเขาแบบเงียบหายไปจากหน้าจอเลยแล้วก็ไม่รับงานไม่รู้แบบหายไปไหนไม่รู้แบบมีปัญหาอะไรก็ว่าไป
มีปัญหาไม่ได้เรื่องอะไรหรอกสำหรับมันนะ
ผู้หญิง
เรื่องผู้หญิง
ใช่ก็ทริปญี่ปุ่นอุตส่าห์ไปดีๆสุดท้ายแย่ลงเป็นไงล่ะ
ไม่ได้เจาะประเด็นก็มาเจาะประเด็นนี้
พวกคุณลุมน้องผมจนเกินไป
โอเค
เขาไม่ได้ไปง้อนะฮะ
ทำไมครับ
ใช้คำว่าสมซานครับ
ก็คือตอนแรกจะไปแบบเหมือน
กะว่าจะไปสานสัมพันธ์
มันดีขึ้นให้มันกระชับขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราชอบไม่เหมือนกันก็แค่นั้นไม่มีใครผิด
เราชอบเที่ยวเลยไปหาญี่ปุ่นคนอื่น เหมือนว่ามีช่วงหนึ่งเขาเงียบไปตอนนี้เหมือนว่าเรากลับมาเห็นเขาในหน้าจอแบบโหเยอะมากหลากหลายคือคืนชีพขึ้นมาแล้ว
โอเค
แม่เสือ
ครับผม
พี่ผัดตอบว่าราศี
ราศี
ตัน
ราศีเมษทำไมต้องเมษ
แน่นอนถ้าไม่ใช่ยูโดมาเอาพี่ไปเป็นเมียเลย
ตอบให้ผิดตอบให้ผิดก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกัน
คือให้พี่ก๊อฟมาเอาพี่เป็นเมีย
ได้
ก๊อฟเหรอ
มา
โอ้แก่มากแล้วก๊อฟเอ้ย
อ้าวทำไมเปลี่ยนไปอ่ะ
อยู่ดีๆก็แก่เลยก็คิดว่าเป็นน้องเพราะว่าหน้าน้องเขาเปิดอ่ะหน้าน้องเขาแบบสว่างเปิด
มีออร่ามี
ออร่าแล้วก็เขาดูเป็นแบบเนี่ยไม่แน่วงการเราอาจจะฮิตหน้าตาแบบนี้ก็ได้ซึ่งเทียบกับคนทางนั้นมัน
ลุง
เราแหละ
ลุงนกนะฮะ
นกเงือก
ไม่ทราบว่าสนุกกันพอ
นัททิวค่ะตอบว่าราศี
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
ขยันเอาดีเข้าตัวนะ
นี่
เอาจริงก็คือตอนแรกไม่รู้เลยว่าจะเลือกใครดีครับแต่ว่าฟังข้อมูลจากยูโดแหละจริงๆแล้วว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาดูเรื่องดูดวงเยอะใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเมษกับพฤษภอันในอันหนึ่งผมฟังแล้วก็แบบเอ้ยถ้างั้นขอให้เป็นเราละกันอะไรเงี้ยก็เลยเลือกพฤษภตอนนี้ผมทำงานวงการบันเทิงแล้วก็ทำ personal training ด้วยแต่ว่าช่วงหลังมาเนี้ยจริงๆแล้วผมอะความตั้งใจอยากที่จะเน้นเรื่องการสอนออกกำลังกายเป็นหลักช่วงเนี้ยอยู่ดีก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากหวนกลับมารับงานในวงการให้มากขึ้นจังเลยอะไรเงี้ยมันมีนะข้างใน
ใจข้างในมันอยากกลับมาเล่นแล้วมันมีไฟอีกครั้ง
ใช่ทั้งที่แบบเมื่อก่อนกะว่าน่าจะออกกำลังกายล้วนๆไปจนแก่แล้วล่ะอะไรเงี้ยก็เลยเฮ้ยหรือว่าจะเป็นเรานะอะไรเงี้ย
มาถึงทางนี้ให้ออกยังไม่ออก
นี่คือพยายามจะแต่งตัวเป็นแม่ผึ้ง
ไม่เรา
เมื่อสุริย
อ๋อเข้านอกนา
เข้านอกนา
อ๋อเข้านอกนา
ยิงคิดยิงให้เกลียดเกลียด
โอ้ย
เกลียดเกลียดเกลียด
ให้ใครเกลียดเราบ้าง
เกลียดเนี่ย
คบกันมาเขาไม่เคยว่าแต่ว่าปีนี้เขาพูดว่า
คุณมีแฟนมีอะไรปะ
เคยอ่านข่าว
คนของเรากำลังมีโลกสองใบแน่นอน
ระวังตัวให้ดีอย่านอกใจตายแน่
โอ้
ไม่น่าชอบสไตล์แบบนี้ไหม
แบดบอยมันก็น่าแบบตื่นเต้นดี
ดวงเปิดพลิกฟื้นสำเร็จรุ่งโรจน์ฟันธง
ร่วมเปิดศึกโดย ลลิน Property เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง
ราศีใดในช่วงนี้พลิกฟื้นคืนชีพ
ตอบราศี
ไม่เกี่ยวอะไรราศีกุมทำไมต้องกุม
คือเห็นหน้าชัยพลแล้วแบบมันออร่าไงเมื่อกี้อะ
ครับแม่
เลยขอถ่ายรูปด้วย
เขาให้ถ่ายไหม
เขาไม่ให้
ถ่ายไปแล้ว
คือบางเรื่องอะไม่พูดไม่ต้องถามเจ๊แล้วเราเป็นคนตามงานเมื่อก่อนเปิดเจอ MV อะไรก็เจอแต่ชัยพลไงแล้ววันหนึ่งเขาดูแล้วหายไป อันนี้อาจจะเป็นดวงลูกช่วยหนุนพ่อวันเจิมจริงจะตอบกรกฎด้วย
แล้วทำไมไม่ตอบเลย
หน้าเธอไม่ปัง
เขาชื่ออะไร
นะ
นี่ไม่ใช่แท็ก
ไม่ใช่แท็ก ไม่ใช่แท็ก
โทษนะการละครมากเจอหน้าห้องน้ำมึงเรียกชื่อถูกเลย
เดี๋ยว 62 แล้วลูกเป็นมวยด้วย
นี่ ไม่ใช่มวย
เป็นมวยด้วยได้เหตุผล
โอเคโอเคว้าไม่เล่นต่อมา
ถึงแม่อ้วนค่ะแม่อ้วนตอบว่า
ตอบว่าราศี
ราศีกันทำไมต้องกัน
ปุ้ยพี่มนต์วันเลย คือฉันกำลังสงสัยนะว่าช่วงเนี้ย ทำไมมีแต่คนโทรหาฉันขอเบอร์ปุ้ยพี่มนต์วันใครอยากสวยใครจะทำอะไรก็ต้องโทรหาฉันฉันก็เอ๊ะทำไมไม่โทรหาคนอื่นมาโทรหาปุ้ยพี่มนต์วันฉันก็เลยคิดว่าปุ้ยเนี่ยเขาจะต้องมาแรงเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมมากปีนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องตอบปุ้ยพี่มนต์วัน
ค่ะ และเก่งตอบว่าราศี
ตอบว่า
พฤษภทำไมเป็นพฤษภ
ผมเดา ครับพี่ลิง พี่ไอ ประมาณนั้น
เดี๋ยว จะเอาเวลาพี่ไปก็ได้เดี๋ยวพี่ตอบสั้นๆเลยเชิญ
อยากฟัง
เชิญครับเชิญ
อยากฟังเหรอครับ
ครับ
ที่ตอบว่าพฤษภ เพราะผม คำนวณแล้วมันครบตามยูโด มีราศี เมษ และนัททิวที่ว่ามา แต่คำนวณดูนะ น่าจะนัดเนื้อทิว ได้อยู่นะได้อยู่นะดูราศีนะทิวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าจะกลับมาเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ทำงานด้วยกันแล้วก็อยู่แบบมาเจอก็รู้สึกว่า
ทำงานด้วยกันคืออะไรครับ
ไอ้นี่ครับละครเวทีนะ
เล่นละครเวทีเรื่อง
รอยดุยาง
เป็นเรื่องราวของดนตรี
ดนตรีไทย
อ๋อดนตรีไทย
เพราะ
โอ้
ถ้าตอบไม่ถูกลูกไก่ก็ไปเกิดเป็นดาว
แล้วมันแหล่ดาวลูกไก่บ้าบอจริงเชียวคนเก่าคนแก่เท่านั้นถึงจะรู้จักเพลงนี้
ตอบว่าราศี
ปั๊บ ราศีสิงห์ทำไมต้องสิงห์
ลองฉีกดู ไม่เห็นมีใครตอบเลย
ตั้ง11 คนอ่ะ
ทำไมเขาไม่ตอบ
ใครตอบเราเลย
ราศีสิงห์ทำไมไม่มีใครตอบ
จะบอกว่าเฮ้ยหน้าตรงนี้ทำไมมันไม่มีแสงออร่าอะไรเลย
ข้ามไปเลย
เฮ้ย
อ่ะก็ตอบตัวเองบ้างไงให้กำลังใจตัวเอง
เอาสักนิดนึงเพราะว่าพอดีว่าเดี๋ยวปีนี้แบบมีโปรเจกต์เยอะ
โปรเจกต์อะไร
เจกต์อีกแล้ว
ก็ตอนนี้มี YouTube ก็ขึ้นรายการใหม่กับโกบอยชื่อว่าตามตำนานแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นยาสีฟัน นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเพลงใหม่ด้วยปีนี้
เอ้ยยังกล้าทำ
หลายอย่าง
ยังกล้าทำอีกอ่ะ
ใช่ใช่
มีโปรเจกต์ใหม่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องระวังตัวไว้เฮ้ย
มาถึงพี่ปุ้ยมีคนตอบพี่ปุ้ยเยอะมากใช่พี่ปุ้ยตอบว่าราศี
ราศีกันทำไมต้องกัน
ลอกคนนั้นคนนี้ที่เขาตอบเรา มันคงเป็นเหตุผลที่เรามา เราก็เลยตอบตัวเอง
ไม่แต่คือตอนนี้คนนึกถึงเรื่องแบบศัลยกรรมความงามก็นึกถึงพี่ปุ้ยแล้วก็แบบพี่ปุ้ยเองตัวของพี่ปุ้ยเองอ่ะก็สวยวันสวยคืนด้วยตัวเลขอายุเนาะกับแบบว่ากับความสวยแบบนี้
ย่าง 54 จริงๆพอพูดถึงเลข 5 เราก็สะเทือนใจนะแต่ว่าเราอย่ายอมแพ้สิคะที่เลือกพูดถึงตัวเนี้ยมาตลอดอะเพราะว่ามั่นใจเขาอยู่มา 15 ปีแล้วไม่ต้องไปดูใครไกลพี่โน่วันนี้ในวัยย่าง 58 รอเลยเห็นปะสมัยที่พี่ปุ้ยอ่านข่าวที่นี่แหละจากที่ปัญหาที่ทุกคุณเห็นนั่นนะฮะในรูปนั้นนะกลับมาได้แบบนี้พอใจแล้วแล้วก็คิดไม่ผิดที่ว่าเปิดใจใช้ไทรลาจีน่าไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยแนวตั้งคือหว่างคิ้วร่องน้ำหมากร่องบนปากเนี่ยหรือว่าริ้วรอยแนวนอนก็คือใต้ตาหางตาหรือว่าเส้นบนหน้าผากเนี่ยแหละค่ะ ไทรลาจีน่าบอกว่าจะแลดูจางลงภายใน 14 วันอันนี้มีเอกสารรับรองและจะบอกด้วยว่าวันนี้ตรงกับวันเลขเบิ้ลวันที่ 5 เดือน 5 โปรเนี่ยมันต้องจัดไปเน้นๆเลยเฉพาะรายการ 12 ราศีรายการเดียวค่ะคุณผู้ชมยกโทรศัพท์ขึ้นมานะคะแล้วก็กดไปที่ 1577 หรือว่า Line @TriLagina Brand นะคะวันนี้คุณผู้ชม 200 สายที่จะได้ 2 กระปุกใหญ่นะคะ2พกพายังไม่พอได้ไฮยาบูสเตอร์ด้วย 5 ชิ้นจุกๆไปเลยค่ะหมื่นกว่าบาทจ่ายราคาเดิม 2,990 บาทเอาไปใช้ยาวๆ 3 4 5 เดือนเลยค่ะสำหรับไฮยาบูสเตอร์ตัวใหม่ตัวล่าสุดเนี่ยนะคะบอกคุณผู้ชมเลยว่าให้ลงเป็นตัวแรกแล้วก็ทาตามด้วยเซรั่มไทรลาจีน่ามันจะเข้าไป boost ผิวให้ผิวคุณเนี่ยแลดูชุ่มชื้นกระชับมากกว่าเดิมหลายเท่า หน้าจะดูเนียนจะดูนุ่มจะดูใสเลยค่ะคุณผู้ชมต้องรีบโทรจองเลยจองอย่างเดียว
สายเพิ่มได้ไหมตอนนี้สายจะหมดแล้วเนี่ย
200 สายไม่พอ
เอาไปอีก5นาทีแบบไม่จำกัดสายเลยคุณผู้ชมแต่ต้องรีบยกโทรศัพท์ขึ้นมาตอนนี้เลยโทรตอนนี้นะคะ1577นะคะหรือว่า Line @Trylagina Brand อีก5นาทีนะคุณผู้ชมจะได้2กระปุกใหญ่2กระปุกพกพาแล้วก็ไฮยาบูสเตอร์5ชิ้น 2,990 บาทแล้วที่สำคัญของแท้ต้อง1577หรือว่า Line @Trylagina Brand ตอนนี้ของปลอมระบาดเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าซื้อ1577หรือว่า Line @Trylagina Brand ค่ะ
เอาครับ
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้พลิกฟื้นคืนชีพคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี สิงห์ครับ
คนเดียว
และ อะไรอ่ะ ราศี กันครับ
ราศี ที่ในช่วงนี้พลิกฟื้นคืนชีพได้แก่ชาวราศีสิงห์และราศีกันฟันธงครับ คุณที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ราศีกันมีเรื่องอึดอัด ไม่สบายใจมีความทุกข์ รู้สึกดวงชะตาเคราะห์ซ้ำกรรมซัดดวงไม่ดีหรือไม่ราบรื่นแต่นับตั้งแต่วันที่13 เมษายนมหาสงกรานต์ดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์ โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเจิดจรัสดวงเปิด พลิกฟื้น และ ดวงค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับและประกอบกับดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนการงานด้วยยิ่งเป็นผลดีงานใหม่ชีวิตเปิดไปได้ส่วนชาวราศีกันอยู่ในมุมของดาวปลายหอกพุ่งเข้าใส่แต่พอผ่านพ้นวันที่30 เมษายนดาวพฤหัสบดีโคจรจากจุดมรณะเข้าสู่จุดสุภะสุภะแปลว่าสำเร็จรุ่งโรจน์สว่างนี่แหละครับที่เรียกว่าพลิกฟื้นคืนชีพแล้วหาโอกาสไปหาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากวัดต่างๆที่เขามีน้ำมนต์ใส่ในตุ่มในโอ่งหรือในขันน้ำมนต์ที่ให้เราไปตักได้หรือไปร่วมบุญบูชามานะครับจากวัดทั่วฟ้าเมืองไทยที่มีพิธีสำคัญแล้วเอามาผสมน้ำอาบตัวให้เป็นมหามงคลได้ชื่นใจมันร้อนอากาศร้อนต้องอาบน้ำมนต์อาบเองเลยนะครับให้เป็นมหามงคลโชคมหามงคลชัยเปิดดวงชะตาเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ดวงชะตาของคุณพลิกฟื้นคืนชีพได้แก่ชาวราศีสิงห์และราศีกันฟันธงครับ
แล้วตอบตัวเองได้ทั้งคู่เลยไม่น่าเชื่อนะครับ
ที่ตอบตัวเองเพราะว่าตอนแรกรู้สึกว่ายังไงปีนี้มันมีเรื่องอะไรที่มันจะต้องแบบฟื้นคืนชีพบ้าง
จากปีที่แล้วอ่ะมันจะแบบว่าแบบไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะมันเหมือนหมด passion อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแบบว่าก็มีงานแต่มันก็แบบนิ่งๆไม่ได้อยากจะทำอะไรเพิ่ม
เสียใจกับเรื่องน้องหมาป่ะ
ใช่ขอถามเรื่องน้องหมา
มันเหมือนลูกพี่เลยอ่ะเนาะตัวเนี้ย
พูดถึงโยอีเนาะ
ใช่
โยอีเนี่ยคือเลี้ยงมา15 ปีเล่าไม่ได้เดี๋ยวร้องไห้ คือแบบมันสะเทือนใจมากตั้งแต่เขาเสียไปเนี่ยคือกลายเป็นว่าจากที่เมื่อก่อนเราทำบุญอยู่แล้วนะ แต่กลายเป็นว่าตั้งแต่วันที่เขาเสียไปอ่ะเราตื่นไปใส่บาตรทุกเช้าเลย
เนี่ย
เราก็ใส่บาตรมาให้เขาเนี่ย 2-3 เดือนละทุกวันเลย
เนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจเอาละสุดท้ายก็คือจะทำใหม่เพลงก็จะมีเพลงใหม่
เดี๋ยวมีเพลงใหม่พฤษภาน่าจะออกที่วางโปรเจกต์ไว้นะก็ประมาณ1เพลงแล้วก็สักประมาณแถวสิงหากันยาน่าจะมีสักเพลงหนึ่งปีนี้น่าจะมี
สองเพลง
เดี๋ยวก็จะมีผลิตภัณฑ์เป็นยาสีฟันออกมา
ของเราเอง
ของเราเอง
มาที่พี่ปุ้ยดีกว่าเขาบอกว่าอย่างนี้นะเจ้าแม่มูมาก
เราไปอยู่2ที่นะก็คือไปที่ถ้ำนาคากับไปที่ฮ่องกงปีที่แล้วไป
มันรู้สึกได้
มันรู้สึกได้แล้วก็มีวัดหนึ่งมันจะเป็นวัดลับเราไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรคือไปถึงแล้วเนี่ยมันจะเป็นวัดเล็กๆเป็นเหมือนห้องแถวเล็กๆเลยค่ะ
อ๋อนึกออกแล้ว
อยู่ที่ฝั่งฮ่องกง
ซึ่งทุกวันนี้คนยังหาไม่เจอเลยนะวัดลับเนี่ย
ไอ้บ้า
เราไปแล้วก็จะมีสินแสอยู่คนหนึ่งอะค่ะแก่ๆแกก็จะดูดวงให้ไอ้นี่ช่วงประมาณพฤศจิกาธันวาซึ่งพอกลับมาแล้วเนี่ย
เขาดีคือ
มันจะมีธุรกิจของเอาพูดง่ายๆเป็น partner เราค่ะเขาจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็พูดอย่างเงี้ยคือเราก็จะเป็นคนจูนให้เขาเข้าซึ่งตอนนั้นนะที่เราไปมูเราก็ไม่ได้หวังหรอกว่ายังไม่ได้ขอเงินขอทองนะคะขอแค่ว่าอะไรที่เราทำเนี่ยขอให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่มีอุปสรรค
ราบรื่น
ใช่
เรามีวัตถุคงมนมาให้ด้วย
มงคล
เขียนเทพราหูทรงครุฑหลังดวงดีรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตามอบให้ด้วยร้ายจะได้กลายเป็นดีนะครับพระกิ่งพระพุทธสีหิงนะครับและน้ำอบคันธมาศนะครับผสมน้ำมนต์พันพิธีอันนี้อยู่ที่น้องไอซ์นะครับมอบให้ด้วยนะครับจะได้เสริมมงคลมอบให้ทั้งสองท่านครับ
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกทั้งหมด5คนด้วยกันค่ะนั่นก็คือปั้นจันบุกโกะพี่อ้วนพี่ก๊อฟแล้วก็พี่ปุ้ยค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาสักครู่ครับ
คบกันมาเขาไม่เคยว่าแต่ว่าปีนี้เขาพูดว่า
อยู่กับสามีมา18 ปีแล้วไงแล้วช่วงเนี้ย
แฟนเป็นไงหึง
เขามีแฟนเขาคนเดียวจริงเขาแบบรักมากเขาเลย hurt มาก
เฮ้ย ราศีใดในช่วงนี้แฟนหึงโหด